พื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องกล้าสละทั้งกายและชีวิต มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสะกิดใจงดเว้นจากการทำความชั่ว มุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ กล้าสละทั้งกายและชีวิต วิธีที่7ในการทำให้อินทรีย์แก่กล้าคือการปฏิบัติธรรมด้วยความกล้าหาญ ถึงขนาดที่ผู้ปฏิบัติพร้อมที่จะสละร่างกายและชีวิตเพื่อการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องได้ หมายถึงการให้ความสำคัญแก่ร่างกายน้อยลงกว่าปกติ แทนที่จะเสียเวลาในการตกแต่งร่างกายหรือดูแลความสะดวกสบายของตนเอง ผู้ปฏิบัติจะทุ่มเทพลังทั้งหมดให้แก่การเจริญกรรมฐาน ถึงแม้ว่าร่างกายเรา อาจจะยังแข็งแรงในขณะนี้แต่ร่างกายจะเป็นสิ่งไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงเมื่อเราตายไป เราจะใช้ประโยชน์อะไรได้จากซากศพร่างกายเปรียบเหมือนภาชนะที่บอบบาง ยังใช้งานได้ตราบเท่าที่ยังไม่แตกสลายทันทีที่แตกสลายก็จะไม่มีประโยชน์กับเราอีกต่อไป เมื่อเรายังมีชีวิตและมีสุขภาพดีพอควร นับว่าเรายังโชคดีที่มีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรม เราควรที่จะเร่งดึงเอาสาระอันประเสริฐออกมาจากร่างกายของเราก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่ร่างกายเราจะกลายเป็นซากศพแน่นอนว่าเราจะไม่จงใจทำให้ตัวเองอายุสั้นลง แต่จะปฏิบัติอย่างสมเหตุสมผล โดยรักษาสุขภาพเพียงเพื่อให้มีโอกาสปฏิบัติธรรมต่อไปได้เท่านั้น อาจมีผู้ถามว่า เราจะเอาสาระอะไรได้จากร่างกายนี้ ครั้งหนึ่งมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เพื่อประเมินราคาของแร่ธาตุที่ประกอบกันเป็นร่างกายมนุษย์ เช่นธาตุเหล็กแคลเซียมเป็นต้น อาตมาคิดว่าร่างกายคนเรา คงมีราคาไม่ถึง100 บาท ค่า ใช้จ่ายในการแยกธาตุเหล่านี้ คงสูงกว่าราคาของแร่ธาตุที่ประกอบกันเป็นร่างกายทั้งหมดหลายเท่า หากปราศจากวิธีแยกธาตุดังกล่าว ร่างกายที่เป็นซากศพก็เป็นสิ่งไร้ค่า นอกเสียจากเอาไปทำปุ๋ยยกเว้นเวลาที่เอาอวัยวะผู้ตายไปเปลี่ยนให้กับผู้ ป่วยอีกผู้หนึ่ง ในกรณีนี้เป็นเพียงการยืดระยะเวลากลายเป็นซากศพเท่านั้น ร่างกายอาจเปรียบได้กับกองขยะหน้าขยะแขยง เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสโครกคนทั่วๆไป ไม่เห็นประโยชน์จากกองขยะ แต่คนที่ฉลาดก็อาจนำเอาสิ่งของบางอย่างกลับมาใช้ประโยชน์ได้ โดยเอาของสกปรกบางชิ้นนำมาล้างแล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก มีคนจำนวนมากร่ำรวยจาก การทำธุรกิจนำของเก่ามาใช้ใหม่เช่นนี้ จากกองขยะที่เราเรียกว่าร่างกายของเรานี้ เราก็อาจสกัดเอาทองคำออกมาได้ด้วยการปฏิบัติธรรม ทองคำแท่งหนึ่งก็คือศีล ความบริสุทธิ์ทางความประพฤติเป็นความสามารถในการฝึกฝนและพัฒนาพฤติกรรมของมนุษย์ให้ถึงความเป็นอารยชน เมื่อสกัดคุณลักษณะที่ดีงามต่อไปอีก ก็จะได้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา เหล่านี้คืออัญมณีที่หาค่าไม่ได้ ที่เราสามารถสกัดจากร่างกายได้ด้วยการเจริญกรรมฐาน เมื่ออินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้วจิตจะสามารถเอาชนะความโลภความโกรธและความหลงได้ เมื่อจิตปราศจากกิเลสเหล่านี้ก็จะพบกับสันติสุข ที่ มิอาจซื้อหาได้ บุคคลผู้นั้นจะมีแต่ความสงบเยือกเย็นและอ่อนโยน จนทำให้ผู้ พบเห็นมีจิตใจสูงขึ้นไปด้วย ความเป็นอิสระภายในนี้ไม่ขึ้นกับสถานการณ์หรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น แต่จะเกิดได้จากการปฏิบัติธรรมจริงจังเท่านั้น ใครๆก็รู้ว่าความทุกข์ใจไม่อาจถูกละได้ด้วยความปรารถนาจะพ้นทุกข์แต่เพียงอย่างเดียว ใครบ้างไม่เคยต่อสู้กับความต้องการที่จะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตนเองรู้ว่าหากทำไปแล้วจะสะเทือนใจผู้อื่น มีใครบ้างที่ไม่เคยหงุดหงิดหัวเสีย ทั้งที่ใจจริงอยากจะรู้สึกพอใจและเป็นสุขมากกว่า ใครบ้างที่ไม่เคยรู้จักว่าความสับสนเป็นความทรมานเพียงใด เราสามารถกำจัดความเจ็บปวด และความไม่พอใจเหล่านี้ได้ แม้จะไม่ง่ายนักสำหรับคนส่วนใหญ่ การฝึกจิตนั้นอาศัยความทุ่มเทมากพอๆกับรางวัลที่จะได้รับ แต่เราก็ไม่ ควรท้อถอยเป้าหมายและ ผลของวิปัสสนาก็คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ทุกประเภททุกรูปแบบและทุกระดับ จากความทุกข์ทางกายและจิตใจ หากปรารถนาความหลุดพ้นเช่นนี้โยคีก็ควรจะยินดีกับโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรม เวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือเดี๋ยวนี้เมื่อร่างกายยังแข็งแรง ก็นับเป็นโชคที่เรา ยังมีพละกำลังในการปฏิบัติ เมื่ออายุมากขึ้นกำลังกายก็จะถดถอยลง อย่างไรก็ตามบางครั้งอายุก็ช่วยให้มีปัญญามากขึ้น เช่นอาจช่วยให้เข้าใจความแปรปรวนของชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งละปเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดสิ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร